สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อือหือวันนี้ทีมงาน DrGon Sukkasem
ค่ะ
จะมาบินโดรน โดยพ่นสารเสริม RD 2551 นะครับ
ค่ะ
ในข้าวโพด ซึ่งตอนนี้สูงแล้วเนาะ
ค่ะ
กี่กี่เดือนแล้วครับเนี่ย
อ่าสองเดือนกว่าค่ะ
สองเดือนกว่า
ค่ะ
ไม่เป็นไรฮะกว่านิดหน่อยไม่เป็นไร
ค่ะ
ฝักเริ่มได้ได้แกะดูไหมข้างใน
ไม่ได้แก่ค่ะ
อ๋อครับ เดี๋ยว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 ขออนุญาตแกะดูนะฮะ
ค่ะได้ค่ะ
ครับไงเดี๋ยวคุยกับคุณใหม่
ค่ะ
ต่อเลยนะครับ
ค่ะ
ครับเดี๋ยวก่อนอื่นนะฮะให้พี่ช่วยแนะนำชื่อนะฮะแล้วก็ที่แปลงข้าวโพดนี้ตั้งอยู่ที่ไหนนะครับครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อณัฐพันธ์คำฤทธิ์นะคะอ่าแปลงข้าวโพดตั้งอยู่ที่บ้านศรีมุเรืองหมู่สี่ตำบลบ้านหนุนอำเภอสองจังหวัดแพร่ค่ะ
ครับอ่า
ค่ะ
ก็คือเนื้อที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ
ประมาณสองไร่ค่ะ
สองไร่อายุก็ประมาณสองเดือนกว่าเห็นมาเห็นเมื่อกี้คุยแล้วบอกประมาณเจ็ดสิบวันนะครับอ่าอ่าแล้วเอ่อที่ผ่านมาเนี่ยฮะอ่าตัวนี้ได้มีการดูแลยังไงบ้างฮะตัวข้าวโพดนี้
สองเดือนค่ะ ค่ะ ค่ะ ก็มีใส่ปุ๋ยค่ะ มีใส่ปุ๋ยแล้วก็พ่นตัวเนี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะ
พ่นออกเพิ่น RD สองห้าหนึ่งอ่ะเออ
ค่ะค่ะ ค่ะแค่นี้แหละค่ะ
เอออยากทราบว่านะครับได้รู้จัก
ค่ะ
RD สองห้าหนึ่งมามายังไงฮะได้รู้จักยังไง
อ่ารู้จักจากร้านค้าในหมู่บ้านนะคะ
อ๋อร้านค้าในหมู่บ้านไปไปซื้อของของเหรือครับหรือว่าไง
ค่ะ ค่ะไปซื้อของค่ะ แล้วก็เขาแกแนะนำให้ใช้ตัวนี้ดูอะค่ะ
เขา
ตอนแรกก็แนะนำมาใช้แล้วก็ลองลองมาใช้ดูเขาก็โอเคค่ะก็เลย
อ๋อ เขาเขาโฆษณาว่ายังไงบ้างครับ
เขาบอกว่าตัวนี้ใช้ดีเคยมีคนใช้อยู่ไร่อีกฝั่งค่ะ
ของเขาเป็นไร่อะไรครับ
ไร่ข้าวโพดเหมือนกันค่ะ
อ๋อข้าวโพดเหมือนกันของเขาบอกว่าไงได้ผลยังไงบ้างครับ
ค่ะ ก็ผลดีอะค่ะ จากข้าวโพดเตี้ยสูงเท่าไม่ไม่ได้ไม่เท่ากันนะคะเหลืองก็กลับมาเขียวพืชเลยค่ะแป๊บเดียว
เออตอนแล้วตอนนั้นเราก็แบบแบบ
ค่ะ
ก็คืออยากลองใช้เลยใช่ไหมครับ
ใช่เพราะว่าข้าวโพดตรงนี้น้ำแปลงแปลงน้ำมันขังค่ะข้าวโพดเหลืองมากก็เลยต้องใช้อาหารเสริมเยอะก็เขาแนะนำว่าตัวนี้ตัวเดียวก็เลยลองมาใช้หนึ่งขวดอะค่ะ
ครับก็คือ
ในในพื้นที่สามไร่นะคะหนึ่งขวดก็หมดเลย
อ๋อได้ใช้ไปแล้วครั้งหนึ่งใช่ไหมครับครับ
ค่ะค่ะ โดยการพ่นใช้จ้างเขามาพ่นนะคะ
อ่าครับ
ค่ะ
ก็วันนี้นะฮะก็ทางคุณพี่เขาแนะนำว่ามีทางคุณณัฐพันธ์ได้ติดต่อมาให้ช่วยทีมงานเราได้มาฉีดให้กับเอ่อที่ที่แปลงนี้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ตัวนี้ฮะเดี๋ยวเราจะมาฉีดให้พี่เป็นครั้งแรกนะครับ ก็คือ
ค่ะ
เพื่อที่แล้วพอหลังจากเนี้ยก็คือเราจะมีการติดตามผลด้วยนะครับเอ่อก็โดยปกติก็เราจะมาเดือนละครั้งอะครับ
ค่ะ
ก็มาดูติดตามผลว่าเอ่อเอ่อตัวข้าวโพดที่ฉีดไปแล้วเนี่ยฮะเอ่อจากที่ปัญหาเดิมนี่คืออะไรแล้วมันได้ผลฉีดไปแล้วหนึ่งเดือนเนี่ยมันมีมีอะไรที่ดีขึ้นบ้างอย่างเงี้ยนะฮะตอนนี้มีปัญหาอะไรบ้างไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ไม่ไม่มีอะค่ะมีแต่ฝักฝักมันก็โอเคอยู่นะคะ
ไม่มี อ๋อเรื่องแมลงรบกวนอะไรพวกนี้มีไหมครับไม่มีเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ ไม่มีค่ะไม่มีค่ะ ไม่เคยพ่นพ่นแมลงค่ะ
ก็คือ RD สองห้าหนึ่งเนี่ยนะครับ ก็คือเราได้ไปได้ฉีดให้กับแปลงข้าวโพดมาหลาย ๆ แปลงแล้วนะครับเอ่อผลตอบรับก็เป็นที่น่าพอใจก็คือ
ค่ะ
อย่างน้อยนี่ก็คือเอ่อตัวเมล็ดมันนะครับ ฝักเนี่ยฮะก็คือจะทำให้เมล็ดเอ่อถี่ขึ้นนะฮะแถวอะไรพวกนี้มีตัวการเรียงตัวของเมล็ดที่ดีนะฮะเอ่อฝักใหญ่ขึ้นนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ตัวนี้มันจะสามารถถ้าพี่ได้ใช้อย่างต่อเนื่องนะครับ มันจะช่วยให้ทำเอ่อตัวฝักสวยแล้วก็ใหญ่ขึ้นนะครับเอ่อการเติบโตเร็วขึ้นนะครับ
ค่ะ
อะไรพวกนี้นะฮะก็คือจะช่วยเพิ่มปริมาณน้ำหนักนะฮะก็คือถ้าเราทำธุรกิจเออหรือทำการเอ่อมีการทำไร่ข้าวโพดเนี่ยเพื่อมีการจำหน่ายอะไรพวกนี้ฮะมันก็จะช่วยเพิ่มผลผลิตของเราได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
และที่สำคัญนะฮะก็คือ RD 251ของเราเนี่ยฮะเป็นผลิตภัณฑ์จากธรรมชาตินะครับ ก็คือผลิตจากผลิตจากธรรมชาติก็คือเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับเอ่อละอองที่ฉีดพ่นเนี่ยนะฮะเอ่อเอ่อเอ่อสามารถโดนหน้าเอ่อโดนเอ่อโดนหน้าโดนตาอะไรตรงนี้ไม่ไม่เป็นที่เป็นภัยกับมนุษย์นะครับเป็นเอ่อปลอดภัยกับสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของการ เดี๋ยวเราจะเอ่อแนะนำวิธีการผสม RD 251นะครับ เพื่อนำไปฉีดพ่นโดยเราจะใช้เทคโนโลยีโดทีมเอ่อโดรนนะครับ
ค่ะ
ที่ทีมเราใช้ในการเอ่อไปฉีดพ่นให้กับเอ่อแปลงเกษตรกรต่างๆนะครับ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวเอ่อครับเดี๋ยวสักครู่เดียวเราจะไปติดตามการอ่าเอ่อผสมน้ำยาอ่า RD 251นะครับ แล้วก็ติดตามการบินโดรนนะฮะเป็นลำดับต่อไปครับ